ครับมาดูข้อมูลเพื่อการตัดสินใจนะครับ ข้อสี่ครับบริษัทลาดพร้าวจำกัดมีกำลังเครื่องจักรในการผลิตสินค้าทุกชนิด ของบริษัทเดือนละ หนึ่งหมื่นสี่พัน นาทีนะครับขณะนี้บริษัทมีความต้องการของลูกค้าและรายละเอียดที่เกี่ยวข้องดังต่อไปนี้นะครับดูที่ไฮไลท์นะครับ บริษัทเนี่ยมีการผลิตสินค้าทั้งหมดสามตัวนะครับได้แก่สินค้า G สินค้า H และสินค้า K ครับ แล้วก็มีการผลิต ความต้องการในแต่ละช่วงการผลิตคือ ช่วงเทศกาลและนอกเทศกาลนะครับ ทีนี้เรามาดูว่าโจทย์ให้ทำอะไรบ้าง กิจการ ผลิตสินค้าทั้งสามชนิดด้วยเครื่องจักรเครื่องเดียวกันนั้น อย่างต้องทำอย่างไรบ้างในกรณีต่อไปนี้เพื่อให้ได้กำไรสูงสุด หนึ่ง กรณีในช่วงเทศกาล สอง กรณีนอกช่วงเทศกาลนะครับ เรามาดูในช่วงเทศกาลกันก่อน การที่เราจะ ทราบว่าสินค้าตัวไหน จะให้กำไรเรา เท่าไหร่อย่างไรเราต้องมาคำนวณหาก่อนนะครับ เรามาดูในช่วงเทศกาลนะครับในการคำนวณหานะครับ เราก็ต้องมีราคาขายต่อหน่วยก่อนนะครับมีต้นทุนผันแปรต่อหน่วยนะครับ ราคาขายต่อหน่วยและต้นทุนผันแปรต่อหน่วยเนี่ย ตามลำดับนะครับลองดูนะครับ มันจะมาจากโจทย์อยู่แล้วนะครับ ทีนี้เราจะทราบกำไรส่วนเกินต่อหน่วยได้อย่างไรกำไรส่วนเกินต่อหน่วยมาจากราคาขายต่อหน่วยลบด้วยต้นทุนผันแปรต่อหน่วยนะครับในที่นี้คือเจ็ดสิบลบห้าสิบแปดได้เท่ากับสิบสองนะครับในสินค้า G สินค้า H เท่ากับหกสิบลบห้าสิบเหลือสิบนะครับ สินค้า K เจ็ดสิบหกลบหกสิบเหลือสิบหกนะครับ ทีนี้เรามาดูอัตรากำไรส่วนเกินครับอัตรากำไรส่วนเกินคำนวณหาได้จาก กำไรส่วนเกินต่อหน่วยนะครับหารด้วยราคาขายต่อหน่วยนะครับคูณด้วยหนึ่งร้อยนะครับในที่นี้เท่ากับเอาสิบสองตั้งหารด้วยเจ็ดสิบคูณด้วยหนึ่งร้อยนะครับจะได้ สิบเจ็ดจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับในสินค้า H และสินค้า K ก็ใช้วิธีการหาเช่นเดียวกันนะครับ ก็มาจากกำไรส่วนเกินต่อหน่วยนะครับตั้งนะครับหารด้วยราคาขายต่อหน่วยคูณด้วยหนึ่งร้อยนะครับออกมาเป็นคำตอบนะครับ เวลาที่เครื่องจักร ใช้ในการผลิตสินค้าแต่ละหน่วยนะครับ ก็ตามโจทย์นะครับ ทีนี้เรามาวิเคราะห์กันก่อนในเบื้องต้นนะครับ สินค้าทั้งสามชนิดใช้เครื่องจักรเครื่องเดียวกันในการผลิตถ้าบริษัทมีกำลังในการผลิตไม่จำกัดบริษัทควรให้ความสำคัญกับการผลิตสินค้า K เป็นอันดับแรก ให้เต็มความต้องการของตลาดและจึงให้ความสำคัญในการผลิตสินค้า G และ H ตามลำดับ เพราะสินค้า K ทำกำไรส่วนเกินให้บริษัท สิบหก บาทซึ่งสูงกว่าสินค้าตัวอื่นๆในกรณีที่บริษัทมีกำลังการผลิตจำกัดที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน นาทีในช่วงเทศกาล เพื่อกำไรสูงสุดต้องผลิตสินค้าชนิดไหนอย่างไรเรามาดูกันครับ จะผมจะไม่ย้อนไปดูในจำนวนหน่วยที่ต้องการในเทศกาลนะครับลองเปิดโจทย์ดูแล้วย้อนตามดูกันนะครับ เรามาดูที่สินค้า G ครับจำนวนหน่วยที่ต้องการ สามพัน หน่วยนะครับเวลาที่ใช้ในการผลิตต่อหน่วยคือสามนาทีนะครับใช้เวลาในการผลิตรวม เก้าพัน นาทีนะครับ สินค้า H จำนวนหน่วยที่ต้องการคือ หนึ่งพันห้าร้อย หน่วยนะครับเวลาที่ใช้ในการผลิตคือสองหน่วยสองนาทีนะครับ รวมเวลาในการผลิตคือ สามพัน นาทีครับ สินค้า K จำนวนหน่วยที่ต้องการคือ หนึ่งพัน หน่วยนะครับใช้เวลาในการผลิตหน่วยละห้านาทีนะครับใช้เวลาในการผลิตห้านาทีนะครับ แต่ใช้ในเวลาในการผลิตรวม ห้าพัน นาทีนะครับ รวมเวลาทั้งสิ้นที่ต้องใช้ในการผลิตคือ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นาทีมาจาก เก้าพัน นะครับบวก สามพัน บวก ห้าพัน นะครับเท่ากับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นาทีนะครับ จะเห็นได้ว่านาทีแรงงานทางตรงเป็นทรัพยากรจำกัดนะครับเนื่องจากมีเพียง หนึ่งหมื่นสี่พัน นาที นั้นไม่เพียงพอกับเวลาที่ต้องใช้ในการผลิตสินค้าทั้งสามชนิดให้ครบถ้วนตามความต้องการของตลาด ผู้บริหารจึงต้องพิจารณาเลือกผลิตสินค้าทั้งสามชนิดจากกำไรส่วนเกินต่อนาทีแรงงานนะครับเน้นนะครับว่ากำไรส่วนเกินต่อนาทีแรงงานนะครับ กำไรส่วนเกินต่อนาทีแรงงานหาได้จากอะไรหาได้จากกำไรส่วนเกิน ต่อหน่วยของสินค้านะครับกำไรส่วนเกินต่อหน่วยของสินค้าก็ที่เราหาไว้แล้วนะครับ สินค้า จี เอช เค นะครับที่เราหาไว้แล้วดูนะครับ อันนี้นะกำไรส่วนเกินต่อหน่วย จี เอช เค ตามลำดับนะครับ สิบสอง สิบ สิบหก นะครับ ทีนี้เราก็เอามาตั้งเสร็จแล้วก็ดูเวลาที่ใช้ในการผลิตนะครับสินค้า จี เอช เค ตามลำดับครับที่สามบาทสองบาทและห้าบาทครับ กำไรส่วนเกินต่อนาทีหาได้จาก เอากำไรส่วนเกิน ต่อหน่วยของสินค้าเป็นตัวตั้งนะครับหารด้วยเวลาที่ใช้ในการผลิตนะครับในที่นี้เท่ากับสิบสองตั้งหารสามได้สี่นะครับ สินค้า H และ K ใช้วิธีการคิดเดียวกันนะครับอันนี้เท่ากับสิบตั้งหารสองได้ห้าครับสินค้า K ก็สิบหกตั้งหารห้าได้ สามจุดสอง ครับ ดังนั้นในกรณีที่ทรัพยในกรณีที่ทรัพยากรจะมีจำกัดนะครับ บริษัทจะเลือกผลิตสินค้า H เป็นอันดับแรกนะครับ ให้เต็มความต้องการของตลาดก่อนแล้วจึงผลิตสินค้า G และ K ตามลำดับเนื่องจากสินค้า H ทำกำไรส่วนเกินต่อนาทีเครื่องจักรได้สูงสุด ดังนั้น บริษัทเลือกผลิตสินค้าดังนี้ครับ สินค้า H ที่เราต้องผลิตก่อนนะครับให้เต็มความต้องการของตลาดที่เป็น หนึ่งพันห้าร้อย หน่วยนะครับ ใช้เวลาในการผลิตต่อหน่วยสองนาทีครับรวมที่ สามพัน นาทีนะครับ แล้วสินค้า G ครับที่ สามพัน หน่วยนะครับใช้เวลาการผลิตที่หน่วยละสามนาทีนะครับรวมเป็น เก้าพัน นาทีนะครับ จากโจทย์ตัวนี้เราดูเลขกลมๆนะครับ เราใช้ เก้าพัน สามพัน ไปแล้ว ทีนี้ยังเหลืออีก ห้าพัน ใช่ไหมครับ ในสินค้า K ซึ่งมันไม่พอแน่ เราก็ต้องมาตั้งตัวนี้ครับ เวลาแรงงานที่มีทั้งหมด หนึ่งหมื่นสี่พัน นาทีนะครับ แล้วก็ดูเวลาที่เหลือใช้จากการผลิตสินค้า H และ G นะครับ ซึ่งมาจาก หนึ่งหมื่นสี่พัน ลบ เก้าพัน ลบ สามพัน นะครับ ก็จะได้เท่ากับ สองพัน นะครับ ทีนี้เรามาดูเวลาที่ต้องใช้ในการผลิตสินค้า K ต่อหน่วยครับ อันนี้ที่ ห้า นาทีนะครับ เรา สองพัน ตั้งหาร ห้า ครับ จะได้ สี่ร้อย หน่วยนะครับ จำนวนสินค้า K ที่เราจะผลิตก็คือ สี่ร้อย หน่วยนะครับ ดังนั้นบริษัทจะผลิตสินค้า H ที่ หนึ่งพันห้าร้อย หน่วย สินค้า G ที่ สามพัน หน่วย สินค้า K ที่ สี่ร้อย หน่วยนะครับ โดยใช้เวลาการผลิตทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นสี่พัน นาที เพื่อให้ได้กำไรสูงสุดเป็นเงินเท่ากับ ห้าหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย บาท ดังรายละเอียดต่อไปนี้นะครับ กำไรจากการขายสินค้า H นะครับ ที่ หนึ่งพันห้าร้อย หน่วยครับ กำไรผันแปรต่อหน่วยที่ สิบ บาทนะครับ ได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับ กำไรสินค้า G สามพัน หน่วย คูณด้วยกำไรส่วนเกินต่อหน่วย สิบสอง บาท เท่ากับ สามหมื่นหกพัน บาทนะครับ กำไรจากสินค้า K ที่ สี่ร้อย หน่วย คูณ สิบหก บาทนะครับ ก็เท่ากับ หกพันสี่ร้อย บาทครับ รวมทั้งสิ้น ห้าหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย บาทนะครับ ทีนี้เรามาผมขอแทรกนิดนึง เราเราจะรู้ได้ไงว่านี่มันสูงสุดจริงหรือเปล่านะครับ อันนี้ผมทำตารางเทียบไว้ตัวหนึ่ง อลองดูจากโจทย์นะครับ อันเนี้ยที่เราทำครั้งแรกเลยที่เราหากำไรส่วนเกินมาก่อน ถ้าเราดูเฉพาะกำไรส่วนเกิน ของสินค้านะครับ ต่อหน่วยเนี่ย สินค้า K จะเป็นตัวที่เราจะควรผลิตมากที่สุดนะครับ เพราะมันได้กำไรส่วนเกินต่อหน่วยที่ สิบหก บาท ลองมาที่สินค้า G คือ สิบสอง สิบสอง นะครับ แล้วก็ H ที่ สิบ ถ้าเราผลิตตามเนี้ย ตามนาทีนะครับ ลองดูจากหน้าจอมันหาได้ทั้งหมดแล้วเนี่ยกำไรสูงสุดที่ ห้าพัน ห้าหมื่นสองพัน บาทครับ แต่มันยังไม่ใช่กำไรสูงสุดครับ เพราะในโจทย์เน้นว่ากำไรสูงสุด เราจึงต้องมาหาตัวหาค่าตัวนี้นะครับ โดยการใช้กำไรส่วนเกินต่อนาทีแรงงานนะครับ มันจะต้องเข้ามาหาตรงนี้ มันถึงจะทำให้กิจการได้กำไรสูงสุดจากการผลิตสินค้านะครับ แล้วก็จึงเป็นที่มาของตัวนี้นะครับ เพื่อให้ได้ ห้าหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย ครับ ทีนี้เรามาดูนอกเทศกาลครับ นอกเทศกาลเราตัวตั้งเหมือนกันเลยครับ ตรงนี้ราคาต่อหน่วยครับ ต้นทุนแปรต่อหน่วยนะครับกำไรส่วนเกินต่อหน่วย ก็คือ ราคาขายต่อหน่วยนะครับ ลบต้นทุนผันแปรต่อหน่วยออกมาเป็นตัวนี้นะครับ อัตรากำไรส่วนเกินเอา สิบสอง ตั้งหารด้วย เจ็ดสิบ คูณด้วย หนึ่งร้อย นะครับ ในสินค้าอื่นเท่ากันหมดครับ เวลาการผลิตตัวเดิมนะครับ สินค้าทั้งสามชนิด ใช้เครื่องจักรเครื่องเดียวกันในการผลิต ถ้าบริษัทมีกำลังการผลิตไม่จำกัด ควรให้ความสำคัญในการผลิตสินค้า K ก่อน เป็นอันดับแรกให้เต็มความต้องการของตลาด แล้วจึงให้ความสำคัญกับการผลิตสินค้า G และ H ตามลำดับนะครับ เพราะสินค้า K ทำกำไรส่วนเกินให้บริษัทถึง สิบหก บาท ซึ่งสูงกว่าสินค้าตัวอื่น ในกรณีที่บริษัทมีกำลังผลิตจำกัดที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน นาทีในในช่วงนอกเทศกาล เพื่อกำไรสูงสุดเราจะ ผลิตสินค้าชนิดไหนอย่างไรนะครับ เราก็มาดูครับ ตั้งหาเหมือนเดิมครับ สินค้า G ครับจำนวนที่ต้องการที่ สองพัน หน่วยนะครับ ใช้เวลาการผลิตต่อหน่วย สาม นาทีได้เวลาทั้งหมด หกพัน นาทีนะครับ สินค้า H ครับ ที่ แปดร้อย หน่วยสองใช้เวลาการผลิต สอง นาทีที่ หนึ่งพันหกร้อย นาทีรวมนะครับ สินค้า K ครับ ห้าร้อย หน่วยครับ ใช้เวลาในการผลิตต่อหน่วย ห้า นาทีนะครับ สองพันห้าร้อย นาทีรวมนะครับ รวมเวลาทั้งสิ้นที่ต้องใช้ในการผลิตเท่ากับ หกพัน บวก หนึ่งพันหกร้อย บวก สองพันห้าร้อย เท่ากับ หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย นาทีนะครับ เรามาดูสรุปรวมเลยนะครับ จะเห็นได้ว่านาทีแรงงานทางตรงเป็นทรัพยากรจำเป็นทรัพยากรจำกัดมี หนึ่งหมื่นสี่พัน นาที นั้นเพียงพอกับเวลาที่ต้องใช้ในการผลิตนอกช่วงเทศกาลของสินค้าทั้งสามชนิดได้ครบถ้วนตามความต้องการของตลาด และยังมีนาทีเครื่องจักรคงเหลืออีก ซึ่งบริษัทก็ไม่ต้องผลิตสินค้าใดเพิ่มเติมอีก เพราะจะเกินความต้องการของตลาด ยังไงย้อนดูทบทวนกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ